กองพลพัฒนาที่ 1 เป็นหน่วยทหารในส่วนพัฒนาประเทศ บรรจุมอบให้กับกองทัพภาคที่ 1 เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2532 ในครั้งนั้น หน่วยใช้ที่ตั้งชั่วคราวในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่ 1 และได้เคลื่อนย้ายเข้าที่ตั้งปกติถาวร ณ ค่ายศรีสุริยวงศ์ จังหวัดราชบุรี ตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายน 2544 บนเนื้อที่ 1,285 ไร่ การจัดกองพลพัฒนาที่ 1 มีโครงสร้างการจัดประกอบด้วย กองบัญชาการและกองร้อยกองบัญชาการ กองสนับสนุนประกอบด้วย กองร้อยเครื่องมือที่ 1 กองร้อยบรรเทาสาธารณภัย และกองร้อยซ่อมบำรุง กรมพัฒนาที่ 1 โดยมีกองพันพัฒนาที่ 1 เป็นหน่วยขึ้นตรง ส่วนกองพันก่อสร้างยังไม่ได้รับอนุมัติจัดตั้ง กรมทหารช่างที่ 1 รักษาพระองค์ ซึ่งเป็นกรมทหารช่างของกองทัพภาค และฝากการบังคับบัญชาไว้กับกองพลพัฒนาที่ 1 โดยมีกองพันทหารช่างขึ้นตรง คือ กองพันทหารช่างที่ 112 กรมทหารช่างที่ 1 รักษาพระองค์ และกองพันทหารช่างที่ 52 กรมทหารช่างที่ 1 รักษาพระองค์ ตามลำดับ ภารกิจหลักแบ่งเป็น 3 กิ่งงาน คือ งานด้านการพัฒนา ได้แก่ งานพัฒนาพื้นที่และพัฒนาคุณภาพชีวิต ประกอบด้วย งานโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคง งานพัฒนาภายในหน่วยทหาร และงานพัฒนาตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ งานด้านการก่อสร้าง สนับสนุนงานพัฒนา และงานก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวก ตามโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ และอื่นๆ เพื่อสนับสนุนกองทัพบก และหน่วยงานต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมายจากกองทัพภาคที่ 1 งานด้านการช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์แก่ประชาชนที่ประสบสาธารณภัย และภัยพิบัติอื่นๆ งานพัฒนาตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กองพลพัฒนาที่ 1 รับผิดชอบงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ รวม 4 โครงการ ได้แก่ โครงการตามพระราชประสงค์ดอนขุนห้วย โครงการพัฒนาห้วยแม่เพลียง ตามพระราชดำริ โครงการอุทยานธรรมชาติวิทยา ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โครงการสวนป่าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ นอกจากนี้ยังได้รับมอบหมายงานเพิ่มเติมจากกองทัพภาคที่ 1 จำนวน 2 งานคือ งานศิลปาชีพในโครงการสวนป่าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนการสอนศิลปาชีพแขนงต่างๆ และจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ งานหัตถกรรม โดยให้ราษฎรที่ยากไร้นำไปประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้พออยู่พอกินพึ่งตนเองได้ แหล่งผลิตอาหารชุมชน ธนาคาร โรงเรียนควาย บ้านหนองตาดั้ง เพื่อเป็นแหล่งผลิตอาหารอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นธนาคารควาย โรงเรียนควาย เพื่ออนุรักษ์พันธุ์ควาย และการทำนาแบบดั้งเดิม โดยเป็นโรงเรียนที่สอนคนและควาย ให้ใช้ชีวิตร่วมกันได้ ตามวิถีเกษตรกร ทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวนเกษตรและวัฒนธรรม งานด้านการพัฒนาประเทศ งานก่อสร้างภายในหน่วยทหารและของกองทัพบก หน่วยได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์สนับสนุนงานก่อสร้างให้กับกองทัพบกเสมอมา ผลงานที่เกิดจากการสนับสนุน งานก่อสร้าง และปรับปรุงถนนภายในหน่วยทหารของกองทัพบกที่สำคัญ มีหลายโครงการ เช่น ปรับปรุงถนนภายในโรงเรียนนายร้อย พระจุลจอมเกล้า ห้วงปี 2536 งานก่อสร้างถนน ลานจอดรถ และบ่อกักเก็บน้ำในพื้นที่อุทยานราชภัฏ งานก่อสร้างอาคารจอดรถ ภายในกองบัญชาการกองทัพบก งานก่อสร้างที่สนับสนุนโครงการตามนโยบายของรัฐบาล และหน่วยงานของรัฐ หน่วยซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบกได้สนับสนุนโครงการตามนโยบายของรัฐบาล ได้แก่ การก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจของประเทศ และงานพัฒนาเพื่อความมั่นคง มีผลงานสำคัญที่ผ่านมา ดังนี้ งานก่อสร้างที่สนับสนุนให้กับหน่วยนอกกองทัพบก เช่น งานก่อสร้างบ้านพักชั่วคราว และบ้านพักถาวร ให้กับผู้ประสบภัยสึนามิ จังหวัดพังงา งานก่อสร้างโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 35 จังหวัดพังงา และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 42 จังหวัดสตูล งานปรับปรุงภูมิทัศน์ท้องสนามหลวง งานก่อสร้างสนามฟุตบอล สนามกีฬาภาคตะวันออกเมืองพัทยา งานพัฒนาปรับปรุงแหล่งน้ำ และขุดลอกคูคลองในพื้นที่ 26 จังหวัดภาคกลาง เพื่อสนับสนุนนโยบายการแก้ปัญหาภัยแล้ง น้ำท่วมของรัฐบาล รวมถึงการสนับสนุนงานพัฒนาแหล่งน้ำของมูลนิธิอุทกพัฒน์ การก่อสร้างและปรับปรุงถนนที่ชำรุดในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ภายใต้โครงการสร้างถนนในใจคน งานก่อสร้างบ่อบาดาลสนับสนุนรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดลพบุรีจำนวน 27 บ่อ และจังหวัดขอนแก่นจำนวน 9 บ่อ รวม 36 บ่อ งานโครงการขุดลอกดินตะกอนเปิดทางแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่คลองเปรมประชากร ตำบลบางกระสั้น อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โครงการชลประทานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ำและเพิ่มพื้นที่ชลประทาน ณ พื้นที่อำเภอแกลง จังหวัดระยอง และอำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด โครงการภายใต้กรอบฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ โดยดำเนินการขุดลอกอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ตำบลด่านช้าง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี และในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี โครงการสวนป่าเบญจกิติ ระยะที่ 2 ถึงระยะที่ 3 สนับสนุนกรมธนารักษ์ เป็นการก่อสร้างสวนป่าในพื้นที่โรงงานยาสูบเดิม บนเนื้อที่ 259 ไร่เศษ ถือเป็นสวนป่าขนาดใหญ่ใจกลางกรุง เชื่อมกับสวนลุมพินี เพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และสถานที่ออกกำลังกายของประชาชนทุกเพศทุกวัย การจัดกำลังพลเข้าร่วมกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดาน เพื่อเดินทางไปปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติในสาธารณรัฐเซาท์ซูดาน งานด้านการบรรเทาสาธารณภัยและช่วยเหลือประชาชน ที่ผ่านมาหน่วยได้ช่วยเหลือประชาชน กรณีที่ประสบภัยพิบัติที่สำคัญหลายครั้ง เช่น จัดกำลังพลและเครื่องมือช่างช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากคลื่นยักษ์สึนามิและฟื้นฟูความเสียหายเมื่อปี 2547 เข้าซ่อมแซมและฟื้นฟูบ้านพักอาศัยให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าช่วยเหลือฟื้นฟูนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคและนิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนคร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในเหตุการณ์มหาอุทกภัยเมื่อปี 2554 โดยซ่อมแซมคันดินและระบายน้ำออกเพื่อให้โรงงานในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม สามารถดำเนินการผลิตได้เร็วที่สุด จัดสร้างบ้านให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช พื้นที่อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อปี 2554 และจัดสร้างบ้านให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อปี 2560 จัดชุดช่วยเหลือกู้ภัย ค้นหาผู้ประสบภัยจากกรณีอาคาร 6 ชั้น ย่านคลอง 6 จังหวัดปทุมธานีถล่ม เมื่อปี 2557 จัดชุดกู้ภัยดับเพลิง เข้าช่วยเหลือกรณีเพลิงไหม้ร้านค้าในจังหวัดราชบุรี เมื่อปี 2560 และปี 2564 โครงการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาสตามชุมชนแออัด โดยความร่วมมือกับกรุงเทพมหานครและ 25 จังหวัดภาคกลาง จัดชุดช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากมรสุมในพื้นที่อำเภอจอมบึง อำเภอสวนผึ้ง และอำเภอปากท่อ ด้วยการช่วยสำรวจวางแผนรับมือ อำนวยความสะดวกในเส้นทาง แก้ปัญหาเส้นทางชำรุด แจกสิ่งของช่วยเหลือ และฟื้นฟูความเสียหาย โครงการลาดรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง จัดรถบรรทุกน้ำ แจกจ่ายน้ำช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดราชบุรี โครงการรักน้ำจากภูผาสู่มหานที โดยสร้างฝายชะลอน้ำและปลูกต้นไม้ ร่วมกับบริษัท SCG โรงงานบ้านโป่ง สร้างการมีส่วนร่วมกับคนในชุมชน ให้เข้าใจการบริหารจัดการน้ำอย่างเหมาะสม ณ พื้นที่อุทยานธรรมชาติวิทยาตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี สนับสนุนจังหวัดราชบุรีในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม และจัดตั้งศูนย์พักคอยผู้ติดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยการจัดกำลังพลจิตอาสาเข้าช่วยเหลือในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แพทย์และพยาบาล โดยให้บริการและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาฉีดวัคซีนป้องกันความเสี่ยงของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในจังหวัดราชบุรี จัดชุดฉีดพ่นสารเคมี ชุดประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโควิดให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนให้กับประชาชน ด้วยการจัดกิจกรรมโครงการ Army Delivery จัดกิจกรรมโครงการ Army Barber Delivery รวมถึงการช่วยเหลือซื้อผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งได้รับผลกระทบราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 การปฏิบัติที่สำคัญของหน่วยตามนโยบายของกองทัพบก หน่วยได้ดำเนินงานตามนโยบายของกองทัพบก รวมทั้งแผนงานที่หน่วยริเริ่มเองให้สอดคล้องกับสภาวะการที่เกิดขึ้น เช่น โครงการทหารพันธุ์ดี กองพลพัฒนาที่ 1 เป็นโครงการที่มีวัตถุประสงค์ให้กำลังพลของหน่วยนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรม ดำเนินการด้วยวิธีกสิกรรม ธรรมชาติ ตลอดจนส่งเสริมให้สามารถผลิตอาหารที่ปลอดภัยสำหรับบริโภค ลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือน เพื่อเป็นรูปธรรม เป็นต้นแบบในการขยายผลสู่ประชาชนสำหรับพื้นที่โครงการของหน่วยมี 80 ไร่ ที่ผ่านมาหน่วยได้นำเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานจำนวน 10 ชนิดมาเพาะปลูกในโครงการ ผลผลิตที่ได้ นำมาบริโภค แจกจ่าย และขายให้กับประชาชนในราคาถูก อีกทั้งยังดำเนินการส่งข้าวโพดฝักอ่อนทูลเกล้าถวาย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สำหรับทำผักดองสูตรพระราชทาน ณ วังสระปทุม กรุงเทพ การดูแลและใช้ประโยชน์พื้นที่ราชพัสดุจำนวน 261,000 ไร่ ในพื้นที่อำเภอสวนผึ้งและอำเภอจอมบึง โดยมีการสำรวจดูแลรักษาพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐฝ่ายท้องถิ่นและประชาชน เพื่อมิให้เกิดการบุกรุกเพิ่ม การจัดโครงการถุงยังชีพเพื่อการศึกษา เพื่อช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนที่ขาดแคลนอุปกรณ์ทางการศึกษา จัดกิจกรรมจิตอาสา ช่วยค่าครองชีพ ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดราชบุรี โดยการจำหน่ายข้าวกล่องราคาถูก จัดโครงการจักรยานสานฝัน โดยรับบริจาคจักรยานใหม่ และเก่าที่เหลือใช้ เพื่อมอบจักรยานให้กับนักเรียน และประชาชนกลุ่มเปราะบาง ในพื้นที่โครงการพระราชดำริที่หน่วยรับผิดชอบ เพื่อใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตประจำวัน โครงการกิจกรรมจิตอาสาที่ผ่านมามีกิจกรรมที่สำคัญ ดังนี้ มีการจัดชุดวิทยากร จิตอาสาพระราชทาน 904 บรรยายในเรื่องของการเสริมสร้างอุดมการณ์รักชาติ และจิตอาสาพระราชทาน ให้กับนักเรียน นักศึกษา ส่วนงานราชการ และประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่สาธารณประโยชน์ เช่น พัฒนาโบราณสถานวัดโขลงสุวรรณคีรี การกำจัดผักตบชวา และวัชพืช ร่วมกับหน่วยงานราชการในจังหวัดราชบุรี เนื่องในวันสำคัญของชาติในวาระต่างๆ ร่วมบริจาคโลหิตเพื่อเป็นการช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรอง ในการรักษาผู้ป่วยให้กับสภากาชาดไทย ณ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 4 จังหวัดราชบุรี สภากาชาดไทย จากผลงานที่ผ่านมา จะเห็นว่ากองพลพัฒนาที่ 1 มีผลงานที่สำคัญทั้งการช่วยเหลือประชาชน และพัฒนาประเทศที่มีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ผลงานดังกล่าวเกิดจากความร่วมมือของกำลังพลทุกนายภายในหน่วย ส่งผลให้เป็นกองพลที่มีศักยภาพ มีความทันสมัย และเป็นมืออาชีพ ผลงานของหน่วยเชื่อถือได้ ดังคติพจน์ที่ว่า สร้างสรรค์งานพัฒนาเพื่อประชาและกองทัพ